สวัสดีครับทุกคนก่อนที่เราจะเริ่มวิดีโอนี้ ผมอยากชวนให้ทุกคนลองจินตนาการภาพตามที่ผมจะบรรยายต่อไปนี้ อาจเป็นภาพที่ทำให้คุณรู้สึกตกใจได้เลยทีเดียว รถไฟค่อยๆแล่นเข้าสู่สถานีเสียงล้อเสียดสีกับรางเหล็กดังลั่นแสบแก้วหูในอากาศมีกลิ่นอับชื้นปะปนกับกลิ่นสนิมจางๆบนชานชาลา มีผู้คนไม่มากนัก แต่อาจเห็นบางคนกระโดดข้ามรั้วกั้นเพื่อหลบหนีค่าโดยสารบางคนก็นอนเหยียดยาวบนม้านั่งอย่างไม่แยแสพอประตูรถเปิดออกกลิ่นประหลาดที่ไม่อาจบรรยายได้ก็โชยมาปะทะจมูกทันทีเหมือนกลิ่นอับกลิ่นเหงื่อและกลิ่นอาหารที่ผสมปนเปกันไปหมดพื้นเหนียวหนืดผนังเต็มไปด้วยรอยขีดเขียนและกระดาษโฆษณาที่ขาดรุ่งริ่งแม้แต่ราวจับก็ดูไม่น่าสัมผัสนี่ไม่ใช่ฉากในหนังวันสิ้นโลกแต่เป็นสถานที่ณที่ผู้คนหลายล้านคนใช้เดินทางในแต่ละวันใช่แล้วนี่คือรถไฟใต้ดินนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ดูแล้วมันแตกต่างจากภาพลักษณ์นิวยอร์กที่หรูหราและสดใสในจินตนาการของคุณโดยสิ้นเชิงใช่ไหมครับสำหรับวิศวกรอาวุโสหลายคนที่ทำงานในระบบรถไฟใต้ดินนิวยอร์กมา 20-30 ปีนี่ไม่ใช่เรื่องประหลาดอะไร แต่มันคือชีวิตประจำวันของพวกเขาคือสมรภูมิที่พวกเขาต้องเผชิญทุกวันงานของพวกเขาคือการต่อสู้กับความล่าช้าที่ไม่รู้จบปัญหาขัดข้องที่เกิดขึ้นไม่หยุดหย่อนและความสกปรกที่ไม่มีวันทำความสะอาดหมดจดภายในร่างกายของอสูรกายเหล็กขนาดยักษ์ย้ายอายุนับ100 ปีแห่งนี้ที่รองรับผู้คนหลายล้านคนทุกวันสำหรับพวกเขาแล้วแก่นแท้ของรถไฟใต้ดินคือความโกลาหลและความสกปรกเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นี่ดูเหมือนจะเป็นชะตากรรมที่มหานกระดับโลกทุกแห่งหนีไม่พ้นตอนนี้ลองเปลี่ยนฉากกันดูนะครับหากผู้เชี่ยวชาญจากนิวยอร์กผู้เจนจัดกับสภาพรถไฟใต้ดินทุกรูปแบบได้มาเยือนกรุงเทพมหานครโดยมีเป้าหมายเพื่อมาศึกษาระบบรถไฟฟ้าที่ได้รับรางวัลระดับนานาชาติมากมายและถึงกับได้รับการยกย่องว่าเป็นต้นแบบของระบบขนส่งมวลชนในภูมิภาคนั่นคือรถไฟฟ้า BTS พอจะจินตนาการได้ว่าในใจของเขาคงเต็มไปด้วยความกังขาอย่างมืออาชีพหรืออาจจะถึงขั้นหยิ่งผยองเลยก็ว่าได้เขาเคยเห็นโครงการสาธารณะที่สวยแต่รูปจูบไม่หอมมานับไม่ถ้วนและรู้ดีว่าภายใต้แรงกดดันมหาศาลของผู้คนการรักษาระบบรถไฟฟ้าให้สะอาดแลมันมีประสิทธิภาพนั้นเป็นไปได้ยากเพียงใดเขาอาจจะคิดในใจว่าต้นแบบเหรอให้รอสัก 2-3 ปีก็เก่งแล้วจะรักษาสภาพได้ถึง20 ปีอย่าล้อเล่นหน้าแต่ทันทีที่เขาแตะบัตรแรบบิดแล้วก้าวเข้าไปในสถานีเขาก็ถึงกับตะลึงภาพที่เห็นตรงหน้าไม่ใช่แค่ความประหลาดใจแต่เป็นการสั่นสะเทือนความเชื่อมั่นในอาชีพของเขาที่สั่งสมมาหลายสิบปีเชื่อไหมครับว่าพื้นสถานีเงาวับจนสะท้อนแสงไฟจากเพดานได้เหมือนกระจกบานใหญ่เลยทีเดียวในอากาศไม่มีกลิ่นแปลกๆแม้แต่น้อยกลับมีแต่กลิ่นหอมสดชื่นจางๆผนังราวจับกระจกทุกที่ที่คุณมองเห็นและสัมผัสได้สะอาดเอี่ยมราวกับเพิ่งเปิดใช้งานเมื่อวานสิ่งที่ทำให้เขาตกใจยิ่งกว่าคือตอนที่รถไฟฟ้าแล่นเข้าสู่ชานชาลาแทบจะไม่มีเสียงเลยและมาถึงตรงเวลาเป๊ะผู้โดยสารบนชานชาลาทุกคนเข้าแถวรออย่างเป็นระเบียบในช่องที่กำหนดไว้พอประตูเปิดผู้โดยสารข้างในออกก่อนคนข้างนอกค่อยเข้าทุกอย่างเงียบและรวดเร็วไม่มีการผลักกันนี่เป็นไปไม่ได้เสียงอุทานเช่นนี้เป็นปฏิกิริยาของชาวต่างชาติเกือบทุกคนที่ได้สัมผัสรถไฟฟ้ากรุงเทพเป็นครั้งแรกพวกเขาถึงกับทำอะไรแปลกๆในสายตาคนท้องถิ่นเช่นย่อตัวลงใช้ปลายนิ้วลากไปกับพื้นแล้วมองดูปลายนิ้วที่ไร้ฝุ่นของตัวเองด้วยสีหน้าเหลือเชื่อพวกเขามองดูผู้คนที่เข้าแถวอย่างเงียบๆมองดูขบวนรถที่สัญจรไปมาแต่ยังคงสะอาดสะอ้านในใจเกิดคำถามตัวโตๆว่ารถไฟฟ้ากรุงเทพพวกคุณทำได้อย่างไร ระบบขนาดมหึมาที่รองรับผู้โดยสารหลักล้านคนต่อวันนี้ทำไมถึงต้านทานการสึกหรอของกาลเวลาได้ และยังคงรักษาความสะอาดและประสิทธิภาพที่น่าทึ่งเช่นนี้ไว้ได้ตลอด 20 กว่าปีที่ผ่านมาคำถามนี้ไม่ใช่แค่ข้อสงสัยของผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ แต่ยังเป็นความอยากรู้ร่วมกันของนักวางผังเมืองและนักท่องเที่ยวทั่วไปทั่วโลก และคำตอบนั้นซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่คนไทยอาจจะเคยชินไปแล้ว แต่กลับทำให้ชาวต่างชาติต้องทึ่งจนอ้าปากค้างนี่คือระบบเมืองที่สร้างขึ้นอย่างประณีตจากกฎระเบียบที่เข้มงวดจนเกือบจะเรียกได้ว่าหมกมุ่นเรื่องความสะอาด กองทัพเงาที่คอยดูแลความสะอาด การออกแบบที่คำนึงถึงมนุษย์ล่วงหน้า และที่สำคัญที่สุดคือวัฒนธรรมพลเมืองที่มีคุณภาพสูงที่ฝังลึกอยู่ใน DNA แม้กระทั่งป้ายบอกทางธรรมดาแผ่นเดียวก็อาจซ่อนความลับที่ทำให้ชาวญี่ปุ่น ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความใส่ใจในรายละเอียดต้องยอมรับเอาไว้ก็ได้ เอาล่ะเพื่อไขปริศนาความสะอาดของรถไฟฟ้ากรุงเทพเราต้องเข้าใจปรัชญาการป้องกันความสกปรกที่เรียกได้ว่าอยู่ในระดับโลกย้ำคิดย้ำทำเรื่องความสะอาดเสียก่อนหัวใจของปรัชญานี้ไม่ใช่การรอให้สกปรกแล้วค่อยทำความสะอาด แต่คือการขจัดทุกความเป็นไปได้ที่จะทำให้สกปรกตั้งแต่ต้นทาง ทุกอย่างเริ่มต้นจากกฎเหล็กที่คนกรุงเทพทุกคนจำขึ้นใจนั่น คือภายในเขตชำระเงินของสถานีรถไฟฟ้าห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มหากฝ่าฝืนมีโทษปรับสูงสุดถึง 2000 บาทกฎข้อนี้ดูเหมือนจะง่ายๆใช่ไหมครับ แต่มันคือปราการด่านแรกและด่านที่แข็งแกร่งที่สุดในการรักษาความสะอาดของรถไฟฟ้า นักท่องเที่ยวต่างชาติหลายคนโดยเฉพาะชาวตะวันตกที่คุ้นเคยกับการกินอาหารเช้าบนรถไฟฟ้าใต้ดินมักจะไม่เข้าใจในตอนแรก พวกเขาจะถามว่ากฎที่เข้มงวดขนาดนี้จะไม่ทำให้ประชาชนไม่พอใจหรือ เจ้าหน้าที่ของรถไฟฟ้าที่พาชมมักจะยิ้มแล้วตอบว่า นี่แหละคือจุดที่น่าสนใจ แน่นอนว่าตอนที่เริ่มใช้นโยบายนี้ใหม่ๆ ต้องมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก มีคนบ่นว่าไม่สะดวก แต่เมื่อทุกคนได้สัมผัสกับสภาพแวดล้อมการเดินทางที่ไม่มีเศษอาหารไม่มีเครื่องดื่มหกเลอะเทอะไม่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์และที่สำคัญที่สุดคือไม่มีแมลงสาบหรือหนูทัศนคติของทุกคนก็เปลี่ยนจากถูกบังคับให้ทำตามกฎมาเป็นร่วมกันรักษาหน้าตาของเมืองสถานการณ์ในปัจจุบัน คือถ้ามีใครเผลอหยิบอาหารออกมาในสถานีโดยปกติแล้วยังไม่ทันที่ เจ้าหน้าที่จะต้องเข้ามาจัดการผู้โดยสารคนอื่น ก็จะใช้สายตาที่เป็นมิตรแต่เด็ดเดี่ยวหรือพูดเตือนว่า ขอโทษสนพักครับที่นี่ห้ามทานอาหารครับ หรือขอโทษนะคะที่นี่ห้ามทานอาหารค่ะ นี่คือพลังที่แท้จริงของกฎห้ามกินมันไม่ใช่แค่กฎหมายที่เย็นชาอีกต่อไป แต่ในช่วงเวลากว่า 20 ปีมันได้สร้างความรู้สึกภาคภูมิใจร่วมกันอันแข็งแกร่งความสะอาดของรถไฟฟ้ากลายเป็นความภาคภูมิใจที่ชาวกรุงเทพทุกคนร่วมกันปกป้องสัญญาประชาคมที่มองไม่เห็นนี้มีพลังในการควบคุมมากกว่าค่าปรับใดๆ มันช่วยขจัดแหล่งกำเนิดมลพิษที่อาจเกิดขึ้นได้กว่า 90%ตั้งแต่ต้นทำให้งานทำความสะอาดในภายหลัง เปลี่ยนจากโหมดยากเป็นโหมดปกติได้ โดยตรงทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นโดยใช้ความพยายามน้อยลง แน่นอนว่าแค่กฎระเบียบอย่างเดียวไม่เพียงพอเบื้องหลังระบบรถไฟฟ้ายังมีกองทัพทำความสะอาดขนาดใหญ่ที่มีประสิทธิภาพและทำงานเงียบเชียบอย่างยิ่งพวกเขาเหมือนกับภูตผีของเมืองมักจะปรากฏตัวในช่วงเวลาที่ผู้คนไม่ทันสังเกตและใช้ประสิทธิภาพที่รวดเร็วจนน่าเหลือเชื่อเพื่อขจัดร่องรอยทั้งหมดที่ระบบทิ้งไว้หลังจากทำงานมาทั้งวันรูปแบบการทำงานของกองทัพนี้สามารถนำไปเขียนเป็นตำราเรียนได้เลย อย่างแรกคือการทำความสะอาดบนขบวนรถทุกครั้งที่รถไฟฟ้าเดินทางถึงสถานีปลายทางอย่างเคหะหรือคูคอตหลังจากผู้โดยสารทุกคนลงจากรถในช่วงเวลาสั้นๆ ไม่กี่นาทีที่รถไฟเตรียมจะเดินทางกลับการแสดงก็เริ่มขึ้นคุณจะเห็นพนักงานทำความสะอาดหลายคนเหมือนหน่วยรบพิเศษ บุกจู่โจมพุ่งเข้าไปในขบวนรถในทันที แต่ละคนมีพื้นที่รับผิดชอบของตัวเองทำงานร่วมกันทำความสะอาดพื้นเช็ดกระจกและเก็บขยะทั้งหมดให้เสร็จสิ้นในเวลาอันสั้น เมื่อผู้โดยสารกลุ่มต่อไปขึ้นรถ พวกเขาก็จะได้พบกับขบวนรถที่เหมือนใหม่เอี่ยมเลย นี่เป็นแค่อาหารเรียกน้ำย่อยเมื่อรถไฟฟ้าสิ้นสุดการบริการในแต่ละวันทันทีที่ประตูสถานีปิดลงสงครามที่แท้จริงก็เพิ่งเริ่มต้นในเวลานี้ พนักงานทำความสะอาดหลายร้อยคนจะทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมของสถานีอย่างละเอียดใช้น้ำแรงดันสูงฉีดล้างพื้นและผนังใช้น้ำยาทำความสะอาดชนิดพิเศษเช็ดเครื่องจำหน่ายตั๋วประตูอัตโนมัติและราวจับทุกอันแม้กระทั่งช่องระบายอากาศบนเพดานช่องว่างข้างรางรถไฟที่คุณปกติไม่เคยสังเกตเห็นพวกเขาก็ไม่เคยละเลยส่วนรถไฟฟ้าทั้งหมดจะถูกนำกลับไปที่ศูนย์ซ่อมบำรุงเพื่อทำความสะอาดภายในอย่างล้ำลึกฆ่าเชื้อและบำรุงรักษาอย่างเต็มรูปแบบ และในช่วงเวลาให้บริการตอนกลางวันพนักงานทำความสะอาดก็ยังคงเดินไปเดินมาตามมุมต่างๆของสถานีอย่างสม่ำเสมอ เพื่อจัดการกับสิ่งสกปรกที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันเช่น มีใครทำเครื่องดื่มหกโดยไม่ตั้งใจ พวกเขาก็จะปรากฏตัวทันที พวกเขายังต้องดูแลให้ห้องน้ำสะอาดอยู่เสมอ และมีของใช้ครบครันโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังการระบาดของโรคระบาดการฆ่าเชื้อจุดสัมผัสบ่อยๆ เช่นราวบันไดเลื่อนปุ่มลิฟต์ มีความถี่ในการทำความสะอาดถึงระดับที่เรียกได้ว่าเข้มงวดรูปแบบการทำความสะอาดที่มีความเข้มข้นสูงความถี่สูงและครอบคลุมทุกพื้นที่นี้ ช่วยให้มั่นใจได้ว่าระบบรถไฟฟ้าทั้งหมดไม่มีมุมอับที่สามารถซ่อนสิ่งสกปรกได้ ผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศคนหนึ่งหลังจากได้ชมการทำความสะอาดครั้งใหญ่ของสถานีในตอนเที่ยงคืนเขาอุทานด้วยความชื่นชมว่า พวกเขาไม่ได้กำลังทำความสะอาดสถานี แต่เหมือนกำลังบำรุงรักษาเครื่องมือที่มีความแม่นยำสูง หรือพิพิธภัณฑ์ศิลปะที่มีผู้เข้าชมหลายหมื่นคนทุกวัน นอกจากกฎเหล็กและทีมทำความสะอาดที่ยอดเยี่ยมแล้วรถไฟฟ้ากรุงเทพยังได้ใส่แนวคิดเรื่องทำความสะอาดง่ายและไม่ดูสกปรกง่าย เข้าไปใน DNA ตั้งแต่เริ่มต้นในด้านการออกแบบฮาร์ดแวร์ภายในสถานีมีการใช้วัสดุที่เรียบไม่มีรูพรุนและทนทานต่อการสึกหรออย่างมากยกตัวอย่างเช่นพื้นส่วนใหญ่เป็นหินขัดมันหรือกระเบื้องคุณภาพสูงวัสดุประเภทนี้โดยธรรมชาติและไม่ทำให้สิ่งสกปรกเกาะติดได้ง่าย ส่วนผนังหลายแห่งใช้แผ่นโลหะหรือแผ่นผนังขนาดใหญ่จุดประสงค์คือเพื่อลดรอยต่อให้ได้มากที่สุดเมื่อไม่มีรอยต่อฝุ่นและสิ่งสกปรกก็ไม่มีที่ซ่อนการทำความสะอาดก็สะดวกใช้ผ้าเช็ดก็สะอาดแล้ว คุณเคยสังเกตไหมว่าจำนวนถังขยะในสถานีรถไฟฟ้ามีน้อยมาก เบื้องหลังเรื่องนี้มีความคิดสองอย่างซ่อนอยู่อย่างแรกคือ เพื่อความปลอดภัยป้องกันการวางวัตถุต้องสงสัยอย่างที่สองยังช่วยให้เห็นได้ง่าย เมื่อถังขยะเต็มทำให้พนักงานทำความสะอาดเข้ามาจัดการได้ทันท่วงทีหลีกเลี่ยงสถานการณ์น่าอับอายที่ขยะล้นถังอีกหนึ่งการออกแบบที่สำคัญที่หลายคนอาจไม่เคยนึกถึงคือประตูชานชาลาประตูชานชาลามีหน้าที่หลักในการรักษาความปลอดภัยของผู้โดยสารป้องกันการพลัดตกลงราง แต่ยังมีประโยชน์เพิ่มเติมที่สำคัญอย่างยิ่ง คือการป้องกันฝุ่นและไอเสียที่เกิดจากรถไฟฟ้าวิ่งด้วยความเร็วสูงในอุโมงค์ไง ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งช่วยลดภาระในการทำความสะอาดบริเวณชานชาลาได้อย่างมาก และยังทำให้อากาศในบริเวณนั้นดีขึ้นอีกด้วยแนวคิดการออกแบบที่คำนึงถึงความสะอาดเป็นเป้าหมายสูงสุดตั้งแต่ต้นนี้ทำให้ระบบการบำรุงรักษาทั้งหมดตั้งแต่กฎระเบียบกำลังคนไปจนถึงฮาร์ดแวร์กลายเป็นวงจรที่สมบูรณ์แบบ ถ้าความสะอาดคือหน้าตาที่ทำให้รถไฟฟ้ากรุงเทพน่าทึ่งประสิทธิภาพก็คือแก่นแท้ของมัน ประสิทธิภาพนี้สะท้อนให้เห็นในทุกรายละเอียดของระบบและตีความกฎของเมืองที่ว่า เวลาคือเงิน ได้อย่างถึงแก่น ก่อนอื่นเรามาดูข้อมูลที่น่าทึ่งกันก่อนอัตราการตรงต่อเวลาของรถไฟฟ้ากรุงเทพอยู่ที่ระดับสูงกว่า 99% มาโดยตลอดคุณฟังไม่ผิดครับ 99% นี่คือข้อมูลระดับโลกที่เกือบจะสมบูรณ์แบบและเบื้องหลังคือระบบควบคุมการเดินรถที่ทันสมัย ซึ่งเปรียบเสมือนสมองกลที่ทรงพลังที่สุดของรถไฟฟ้าศูนย์ควบคุมการเดินรถ สามารถสื่อสารกับรถทุกขบวนที่วิ่งอยู่บนเส้นทางได้แบบเรียลไทม์รู้ตำแหน่งและความเร็วที่แน่นอน และสามารถสั่งการได้ตลอดเวลาประโยชน์ที่ใหญ่ที่สุดคือระยะห่างระหว่างขบวนรถสามารถลดลงให้สั้นที่สุดในช่วงเวลาเร่งด่วนในเส้นทางหลักอย่างสายสุขุมวิทระยะห่างสามารถลดลงเหลือไม่ถึง 3 นาที แต่ยังคงรับประกันความปลอดภัยได้อย่างสมบูรณ์ทันทีที่ระบบตรวจพบความล่าช้าแม้เพียงเล็กน้อยสมองกลนี้จะคำนวณแผนการปรับเปลี่ยนที่ดีที่สุดทันที เพื่อให้รถขบวนถัดไปปรับเปลี่ยนโดยอัตโนมัติ เพื่อดูดซับความล่าช้านั้นให้เร็วที่สุด โดยไม่ส่งผลกระทบต่อขบวนรถที่ตามมา ผู้เชี่ยวชาญด้านการขนส่งจากต่างประเทศ เมื่อได้เข้าเยี่ยมชมศูนย์ควบคุมการเดินรถ และมองดูจุดแสงหลายร้อยจุดบนหน้าจอขนาดยักษ์ย้าย ซึ่งแต่ละจุดแทนรถไฟฟ้าหนึ่งขบวนที่ไหลเวียนไปตามเครือข่ายที่ซับซ้อนอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นระเบียบราวกับเป็นกระแสเลือดต่างก็รู้สึกทึ่งเป็นอย่างมากประโยคหนึ่งที่พวกเขามักจะพูดคือ ในหลาย ๆ เมืองความผิดพลาดของสัญญาณเพียงเล็กน้อยก็อาจทำให้ทั้งสายเป็นอัมพาตได้นานหลายชั่วโมง แต่ระบบของพวกคุณไม่ได้กำลังแก้ปัญหา แต่กำลังป้องกันไม่ให้ปัญหาเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามแม้ระบบจะดีเลิศเพียงใดก็ยังต้องอาศัยความร่วมมือจากผู้คนและจุดนี้เองคือสิ่งที่ทำให้วัฒนธรรมการเข้าแถวของรถไฟฟ้ากรุงเทพเป็นที่ชื่นชมของชาวต่างชาติมากที่สุดบนพื้นชานชาลามีลูกศรและเส้นที่ขีดไว้สำหรับเข้าแถวได้กลายเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมของรถไฟฟ้ากรุงเทพไปแล้วผู้โดยสารจะเข้าแถวเรียงหนึ่งภายในเส้นโดยอัตโนมัติราวกับถูกฝังชิปของเมืองเอาไว้ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือความเข้าใจอันดีที่ไม่ต้องเอ่ยเป็นคำพูด เมื่อรถไฟฟ้ามาถึงประตูเปิดออกคุณจะเห็นภาพที่น่าอัศจรรย์แถวที่เรียงกันเป็นหนึ่งงเดียวจะยืนรออยู่ด้านข้างเพื่อเปิดทางตรงกลางรอให้ผู้โดยสารในขบวนรถลงจนหมดแล้ว จึงค่อยๆเข้าไปในขบวนรถจากทั้งสองด้านกระบวนการทั้งหมดเงียบและรวดเร็วไม่มีการผลักดันไม่มีการแย่งกันพิธีกรรมการขึ้นลงรถที่ใช้เวลาเพียง10กว่าวินาทีนี้ ช่วยลดระยะเวลาที่รถจอดที่สถานีให้สั้นที่สุดกลายเป็นหลักฐานสำคัญในการรักษาความถี่และความมีประสิทธิภาพในการเดินรถ เมื่อเทียบกับภาพความโกลาหลที่ประตูรถไฟใต้ดินในมหานครหลายแห่งที่คนลงก็อยากจะเบียดออกมาคนขึ้นก็อยากจะพุ่งเข้าไปแทบจะไม่เคยเห็นในรถไฟฟ้ากรุงเทพเลย การเพิ่มประสิทธิภาพยังเห็นได้จากประสบการณ์การชำระเงินและการเปลี่ยนสายที่ราบรื่นบัตรแรบบิตใบเล็กๆ หรือการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ในโทรศัพท์มือถือในปัจจุบันไม่ใช่แค่กุญแจสำหรับเปิดประตูรถไฟฟ้าเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือที่เชื่อมต่อระบบขนส่งสาธารณะอื่นๆของกรุงเทพคุณสามารถใช้มันเพื่อเปลี่ยนไปขึ้นรถโดยสารประจำทางเรือด่วนและแม้กระทั่งชำระเงินในร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านกาแฟที่กระจายอยู่ทั่วเมืองระบบนิเวศการชำระเงินที่บูรณาการอย่างสูงนี้ทำให้การเดินทางของประชาชนและนักท่องเที่ยวเป๊ะ ณไปอย่างราบรื่นคุณไม่จำเป็นต้องเตรียมบัตรหลายใบเพื่อใช้บริการขนส่งที่แตกต่างกัน และไม่ต้องกังวลเรื่องการหาเงินทอนประสบการณ์ บัตรเดียวเที่ยวทั่วเมือง นี้เป็นสิ่งที่เมืองหลายแห่งที่ยังคงปวดหัวกับการบูรณาการระบบตั๋วของระบบขนส่งที่แตกต่างกันได้แต่ฝันถึง ถ้าความสะอาดและประสิทธิภาพเป็นตัวชี้วัดเชิงปริมาณของรถไฟฟ้ากรุงเทพสิ่งที่ยกระดับมันจากยานพาหนะธรรมดาให้กลายเป็นงานศิลปะคือรายละเอียดการออกแบบที่สะท้อนถึงความคิดที่คำนึงถึงมนุษย์อย่างลึกซึ้ง ตอนนี้เรากลับมาที่ปริศนาการออกแบบที่ว่ากันว่าแม้แต่คนญี่ปุ่นก็ยังต้องยอมรับระบบรถไฟของญี่ปุ่น โดยเฉพาะในโตเกียวมีชื่อเสียงในด้านความซับซ้อนและประสิทธิภาพที่สูงมาก แต่ในขณะเดียวกันสถานีที่เหมือนเขาวงกตขนาดใหญ่อย่างชินจูกุและชิบูย่าก็ทำให้นักท่องเที่ยวจำนวนมาก และแม้แต่คนญี่ปุ่นเองก็ยังต้องหวาดผวาเคยมีชาวเน็ตญี่ปุ่นคนหนึ่งโพสต์ในฟอรัมว่าที่สถานีชินจูกุผมรู้สึกเหมือนหนูทดลองที่หาชีสไม่เจอ แต่ในรถไฟฟ้ากรุงเทพโดยเฉพาะที่สถานีขนาดใหญ่อย่างสถานีสยาม ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อสายสำคัญกลับไม่ค่อยทำให้คนรู้สึกหลงทางอย่างรุนแรงทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ความลับซ่อนอยู่ในภาษาการออกแบบที่สอดคล้องกันทั้งระบบนักท่องเที่ยวต่างชาติหลายคนต้องอาศัยคำแนะนำจากไกด์จึงจะค้นพบความลับที่บอกใครไม่ได้นี้มันคือการใช้สีและสัญลักษณ์ที่สอดคล้องกันอย่างน่าทึ่งเมื่อคุณจะเปลี่ยนไปขึ้นรถสายอื่นคุณจะสังเกตเห็นว่าป้ายบอกทางจะเริ่มใช้สีที่เป็นสัญลักษณ์ของสายนั้นอย่างชัดเจนยิ่งขึ้นเช่น ถ้าคุณจะไปสายสีลมป้ายบอกทางทั้งหมดจะถูกเน้นด้วยสีเขียวเข้มยิ่งคุณเข้าใกล้ชานชาลามากเท่าไหร่การบอกด้วยสีและสัญลักษณ์ก็จะยิ่งชัดเจนมากขึ้นเท่านั้นนี่คือการชี้นำทางจิตใต้สำนึกที่แยบยลอย่างยิ่งก่อนที่คุณจะอ่านข้อความบนป้ายเสียอีกสมองของคุณก็ได้รับข้อมูลแล้วว่า สายสีเขียวอยู่ใกล้ๆ ระบบป้ายบอกทางของรถไฟฟ้ากรุงเทพเองก็เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมโดยยึดหลักการสำคัญหลายประการ แต่ละสายมีสีประจำตัว ซึ่งจะปรากฏอยู่บนป้ายบอกทางแผนที่และการตกแต่งชานชาลาที่เกี่ยวข้องกับสายนั้น เพื่อสร้างการจดจำทางสายตาที่ชัดเจน ความต่อเนื่องของข้อมูลตั้งแต่คุณก้าวเข้าสู่สถานีป้ายบอกทางเกี่ยวกับสายที่คุณจะขึ้นทิศทางและตำแหน่งชานชาลาจะปรากฏให้เห็นอย่างต่อเนื่องในระยะสายตาของคุณ คุณจะไม่มีทางเดินไป และพบว่าข้อมูลขาดหายไปจนไม่รู้ว่าจะไปทางไหนต่อ ข้อมูลทางออกชัดเจนแต่ละทางออกมีหมายเลขกำกับชัดเจนและระบุถนนอาคารและสถานที่สำคัญโดยรอบที่สำคัญกว่านั้น คือแผนผังในสถานีและแผนที่บนถนนมีทิศทางที่สอดคล้องกับตำแหน่งที่คุณยืนอยู่จริง ซึ่งช่วยลดโอกาสที่หลายคนจะหลงทิศเมื่อออกจากสถานีได้อย่างมาก ภาษาการออกแบบที่เป็นมิตรนี้ช่วยให้คนส่วนใหญ่สามารถหาจุดหมายปลายทางของตนเองได้อย่างง่ายดายโดยไม่มีความกดดัน ความเป็นมิตรต่อผู้คนของรถไฟฟ้ากรุงเทพยังสะท้อนให้เห็นถึงความใส่ใจในกลุ่มคนต่างๆ อย่างทั่วถึงทุกสถานี มีลิฟต์ห้องน้ำสำหรับผู้พิการและประตูอัตโนมัติที่กว้างขึ้นพื้นชานชาลา และขบวนรถมีความสูงเกือบจะเท่ากันพอดี ซึ่งช่วยอำนวยความสะดวกให้ผู้ที่ใช้รถเข็นและผู้ที่เข็นรถเข็นเด็กเข้าออกได้อย่างมาก เสียงประกาศเมื่อรถไฟฟ้ามาถึงจะใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนสามารถรับข้อมูลได้การออกแบบที่ดูเหมือนจะเป็นส่วนเสริมเหล่านี้ คือสิ่งที่ประกอบกันเป็นหัวใจที่อบอุ่นที่สุดของรถไฟฟ้ากรุงเทพ มันส่งข้อความว่าในพื้นที่แห่งนี้ความต้องการของทุกคนควรค่าแก่การเคารพและมองเห็น หลังจากวิเคราะห์ฮาร์ดแวร์กฎระเบียบและการออกแบบทั้งหมดแล้วในที่สุดเราก็ได้สัมผัสกับหัวใจที่แท้จริงของความสำเร็จของรถไฟฟ้ากรุงเทพนั่นคือ คน ซึ่งเป็นพลังขับเคลื่อนที่มองไม่เห็นแต่ทรงพลังที่สุดในที่นี้หมายถึงทั้งพนักงานรถไฟฟ้าที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี และปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถและประชาชนทุกคนที่มองว่ารถไฟฟ้าเป็นส่วนหนึ่งของบ้านของตนเอง ผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศหลายคนมักจะเขียนข้อสรุปที่คล้ายคลึงกันในรายงานการศึกษาของพวกเขาว่า ผมเคยเห็นระบบรถไฟใต้ดินที่หรูหราและทันสมัยกว่ากรุงเทพ แต่ผมไม่เคยเห็นระบบใดที่ผู้ใช้บริการมีความสัมพันธ์ที่กลมกลืนกันเช่นนี้ ความสัมพันธ์แบบหุ้นส่วนนี้เกิดจากจิตสำนึกสาธารณะและความภาคภูมิใจที่หยั่งรากลึกประชาชนไม่ได้เพียงเป็นผู้ใช้บริการรถไฟฟ้าเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้ร่วมบำรุงรักษา พวกเขาจะช่วยกันรักษาความสะอาดเข้าแถวโดยอัตโนมัติเตือนผู้ที่ทำผิดกฎอย่างสุภาพและเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อแก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ เพราะในใจของชาวกรุงเทพหลายคนภาพลักษณ์ของรถไฟฟ้าก็คือภาพลักษณ์ของกรุงเทพและอาจหมายถึงภาพลักษณ์ของประเทศไทยเองด้วยซ้ำ บริษัทรถไฟฟ้าเองก็พยายามเสริมสร้างความสัมพันธ์แบบหุ้นส่วนนี้อย่างต่อเนื่องเช่น การจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมการออกบัตรลายพิเศษที่ออกแบบอย่างสวยงาม และการจัดแสดงงานศิลปะในพื้นที่สาธารณะของสถานีมาตรการเหล่านี้ล้วนบอกกับประชาชนอย่างต่อเนื่องว่านี่ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่ยังเป็นพื้นที่ทางวัฒนธรรมและชีวิตร่วมกันเมื่อระบบสาธารณะไม่ต้องพึ่งพากล้องวงจรปิดที่อยู่ทุกหนแห่งและการลงโทษที่รุนแรงเพื่อรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยอีกต่อไป แต่กลับอาศัยความสำนึกและความภาคภูมิใจของผู้ใช้บริการส่วนใหญ่แล้วนั่นคือการบ่ม ระรู้ถึงระดับสูงสุดของการบริหารจัดการ ในช่วงท้ายของการเดินทางผู้มาเยือนหลายคนจะเลือกไปยืนบนจุดชมวิวของ King Power มหานคร เพื่อมองลงมายังเมืองนี้ใต้เส้นขอบฟ้ารถไฟฟ้า แต่ละขบวนเปรียบเสมือนเซลล์เม็ดเลือดแดงที่ไหลเวียนอยู่ในเส้นเลือดของเมืองอย่างเงียบๆและมีประสิทธิภาพคอยหล่อเลี้ยงชีวิตให้กับมหานครแห่งนี้อย่างไม่ขาดสายณจุดนี้ พวกเขาในที่สุดก็ได้พบคำตอบของทุกคำถามทำไมรถไฟฟ้ากรุงเทพถึงไม่สกปรกมาตลอด 20 ปี เพราะมีมาตรการทำความสะอาดที่จัดการตั้งแต่ต้นทางอย่างรัดกุม และมีประชาชนที่มองว่าการรักษาความสะอาดเป็นหน้าที่ของตนเอง ทำไมถึงมีประสิทธิภาพสูงขนาดนี้ เพราะมีระบบควบคุมอัจฉริยะระดับโลกและวัฒนธรรมเข้าแถวและเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อที่ฝังอยู่ในใจ ทำไมการออกแบบถึงใส่ใจขนาดนี้ เพราะผู้สร้างได้ให้ความสำคัญกับความต้องการของมนุษย์เหนือกว่าตัวชี้วัดทางเทคนิคที่เย็นชาทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นโดยใช้รายละเอียดที่ดูเหมือนจะธรรมดา แต่เต็มไปด้วยปัญญานับไม่ถ้วนเพื่อคลี่คลายความวิตกกังวลและความสับสนในชีวิตเมืองสมัยใหม่ ดังที่ผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งเขียนในจดหมายขอบคุณว่า พวกคุณไม่ได้แค่บริหารจัดการระบบรถไฟฟ้า พวกคุณกำลังบริหารจัดการความเชื่อว่าด้วยการออกแบบอย่างตั้งใจ และความพยายามร่วมกันเมืองขนาดใหญ่พิเศษ สามารถมีชีวิตสาธารณะระดับโลกที่ทั้งมีประสิทธิภาพและอบอุ่นได้ ยานพาหนะเคลื่อนที่ของเมืองใบนี้ไม่ได้เพียงทำให้กรุงเทพภาคภูมิใจ แต่ยังเป็นต้นแบบของความฝันที่เมืองต่างๆ ทั่วโลกควรค่าแก่การไล่ตามใช่ครับครั้งต่อไปเมื่อคุณก้าวเท้าลงบนชานชาลาที่สะอาดสะอ้าน และได้ยินเสียงที่เป็นเอกลักษณ์เมื่อรถไฟฟ้าแล่นเข้าสู่สถานีคุณอาจจะภูมิใจที่รู้ว่าคุณกำลังอยู่ในสิ่งมหัศจรรย์ที่คุณและผมร่วมกันสร้างขึ้นและกำลังแสดงให้โลกเห็นถึงทิวทัศน์ที่สวยงามที่สุดของประเทศไทยอย่างเงียบๆเอาล่ะครับวันนี้ก็ขอแบ่งปันเพียงเท่านี้หลังจากฟังแล้วอะไรในรถไฟฟ้ากรุงเทพที่ทำให้คุณประทับใจที่สุดครับ ความสะอาดที่น่าทึ่งประสิทธิภาพที่ตรงต่อเวลาหรือการออกแบบที่ใส่ใจในรายละเอียด โปรดแสดงความคิดเห็นด้วยตัวเลขด้านล่างนะครับ หากคุณคิดว่ารถไฟฟ้าเป็นความภูมิใจของคนไทย หรือได้เรียนรู้สิ่งใหม่จากวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ให้วิดีโอนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ